สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคน
สองคนในเรื่องเล่าชาวคลังค่ะ
ค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดลำปางนะคะ ขอรายงานผลการดำเนินงาน การติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ และการใช้จ่ายเงินภาครัฐของจังหวัดลำปางนะคะ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขณะนี้นะคะ สิ้นสุดไตรมาสที่หนึ่งของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จังหวัดลำปางได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายภาพรวมทั้งสิ้น จำนวน ห้าพันหกร้อยหกจุดหนึ่งสอง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามเก้า ต่ำกว่าเป้าหมายไตรมาสที่หนึ่งร้อยละ เก้าจุดหกหนึ่ง และใช้จ่ายแล้วจำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่สี่ สูงกว่าเป้าหมายไตรมาสที่หนึ่งร้อยละ สี่จุดสามหก สำหรับรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรรจำนวน สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สองร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดห้าศูนย์ ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ และใช้จ่ายแล้วจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดแปด สูงกว่าเป้าหมายไตรมาสที่หนึ่ง ร้อยละ ศูนย์จุดแปดสอง ในส่วนของรายจ่ายประจำได้รับจัดสรรจำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสามศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเก้าเก้า สูงกว่าเป้าหมายไตรมาสที่หนึ่ง ร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า และใช้จ่ายแล้วจำนวน เก้าร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง สูงกว่าเป้าหมายไตรมาสที่หนึ่ง ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสามเก้า ซึ่งในเดือนนี้นะคะ รายจ่ายภาพรวมของจังหวัดลำปางนะคะ ได้รับจัดสรรเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะคะ จำนวน ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ ส่งผลให้ลำดับการเบิกจ่าย และลำดับการใช้จ่ายระดับประเทศนะคะ ทุกงบรายจ่ายเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ สำหรับเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับจัดสรรจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาท เบิกจ่ายได้ เจ็ดร้อยหกจุดแปดสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดแปดหก
ค่ะสำหรับรายจ่ายลงทุนที่ได้รับจัดสรรในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สัดส่วนงบประมาณร้อยละสี่สิบสอง เป็นงานที่หน่วยงานของรัฐดำเนินการเอง ซึ่งมีแผนการเบิกจ่ายในไตรมาสที่สาม และไตรมาสที่สี่ โดยเฉพาะงานก่อสร้างสายทางของกรมทางหลวง งานก่อสร้างและซ่อมแซมประตูระบายน้ำของกรมชลประทาน และ งานปลูกป่าของกรมป่าไม้และกรมอุทยาน สำหรับงบประมาณที่เหลือร้อยละห้าสิบแปด เป็นงานสัญญาซึ่งหน่วยงานจะต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในระบบ อี จี พี ซึ่งจากการเร่งรัดติดตามการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และการลงพื้นที่เร่งรัดติดตามการเบิกจ่ายในเดือนที่ผ่านมา สำนักงานคลังจังหวัดพบว่ามีหลายหน่วยงานที่ติดปัญหา พื้นที่ไม่พร้อมดำเนินการเนื่องจากติดพื้นที่ป่า พื้นที่ที่ราชพัสดุ และพื้นที่เอกชน ซึ่งสำนักงานคลังจังหวัดได้กำชับหน่วยงานให้เร่งติดตามประสานงานความคืบหน้า การขอใช้พื้นที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว และสำนักงานคลังจังหวัดลำปางได้มีหนังสือสำรวจข้อมูลรายการทับโครงการที่อยู่ระหว่างขออนุญาตการใช้พื้นที่ดินของรัฐ เพื่อใช้เป็นข้อมูลนำเสนอผู้บริหารระดับจังหวัดในการเร่งรัดการอนุญาตการใช้พื้นที่ที่ดินเกี่ยวกับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ โดยกำหนดให้หน่วยงานรายงานผ่าน Google Site ภายในวันที่ สิบแปด มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและการใช้จ่ายเงินของภาครัฐนะคะ ให้เป็นไปตามเป้าหมายตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดนะคะ ขอให้ทุกหน่วยงานนะคะ เร่งการก่อหนี้ให้แล้วเสร็จภายในไตรมาสที่สอง และเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ ส่วนรายการและโครงการที่ก่อหนี้ผูกพันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเงินเหลือจ่าย หากมีความจำเป็นต้องใช้เงินเหลือจ่ายตรงนี้อยู่นะคะ ให้เร่งดำเนินการแจ้งต้นสังกัดค่ะ เพื่อขอโอนเปลี่ยนแปลงเงินดังกล่าวนะคะ แต่หากหมดความจำเป็นแล้วนะคะ ก็ให้แจ้งส่งคืนงบประมาณดังกล่าวกลับไปค่ะ
สำหรับเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ส่วนราชการจะต้องเร่งเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับหน่วยงานใดที่ไม่สามารถเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จ หรือมีความจำเป็นต้องใช้เงินต่อไป ก็ขอให้ขยายระยะเวลาเบิกจ่ายได้จนถึงวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
แล้วกลับมาพบกับเราสองคนในเรื่องเล่าชาวคลังในเดือนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ